สบายดีตอนเช้าเด้อพี่น้อง มื้อนี้ก็ถือโอกาส มีโอกาสได้เข้ามาโรงงานที4 ทำตู้เสียงกลางเฮาอีกแล้วเด้อ มื้อนี้เด้อ นี่เห็นบ่ ตู้ตัวนี้คือผมอธิบายไปรอบก่อนนั่นแหละ ตัวนี้เป็น 8 นิ้ว 2 ดอก แหลมตัวหนึ่งครับ ตัวนี้ นี่ ตู้เปล่าอยู่ที่ใบ 1,900 ข้างหลังก็เป็น 12 RCF เด้อ เป็น 12 RCF ตัวนี้ก็เสียงดี เสียงดีครับ ตัวนี้ก็ใบ 1,900 คือกันครับ ราคาบ่หนีกันเลยครับ เพราะว่าอยู่ 1,900 อันนั้นก็ 1,900 นี่ก็ 1,900 8 นิ้วครับ อัน 12 ก็ราคาเดียวกันเลย เบิ่งครับ สีที่พ่นนะ เบิ่งให้เบิ่งเลยนี่ รายละเอียดเนียนกริบ เห็นบ่ ชัดบ่ นี่ เห็นบ่ งามๆ แบบนี้เลยพี่น้อง ตัวนี้นะงาม ยอมรับว่างามแฮง จังหวะที่แบบตู้เฮาเฮ็ดให้มันเลี้ยวขึ้น เพื่อสิได้บีบเสียงมันออกพุ่ง ให้มันพุ่ง ให้มันแรงกว่าเก่าหั้นนะพี่น้อง ตัวนี้ขายดีสุด เพราะว่าตัวนี้เพิ่งออกมาได้บ่ฮอดปีพี่น้อง ขายไปก็ตีไล่เฉลี่ยแบบบ่เว้าบ่เข้าข้างร้านเจ้าของเด้อครับ ปาไป 3-4 พันแล้วครับ ตัวนี้ ปาไป 3-4 พันใบแล้ว ถือว่าโอเคเลยครับ ตัวนี้ มื้อนี้ก็ลูกค้าก็จองไว้แล้วนี่ เฮาต้องขึ้นไว้เนี่ย เห็นบ่ เฮาต้องขึ้นตู้ไว้ นี่ เห็นบ่ เฮาต้องขึ้นตู้ไว้ เพราะว่าเพื่อลูกค้าสั่งมาแล้ว เฮาต้องเฮ็ดให้ลูกค้านะพี่น้อง เนี่ย พอร์ตลมก็เห็นบ่ พอร์ตลมก็อยู่ซ้าย เอ้ย ซ้ายขวานี่ เห็นบ่ อยู่ซ้ายขวานี่ จังหวะด้านในก็เป็นแบบนี้เลย ห้องแหลมเฮาก็ต้องกั้น เพื่อว่าให้แหลมมันพุ่ง มันออกมา บ่ให้กลางกับแหลมมารวมกัน เพื่อให้เสียงมันแบบ มันบ่อู้อยู่ในตู้นั่นนะ เสียงมันสิได้พุ่งออกมานะพี่น้อง งามแฮงเด้ตัวนี้ ผมก็มักอยู่ครับ แต่ว่า ผมก็มักอยู่ แต่ว่าผมบ่มีเงินซื้อดอก มันแพง <laughs> มันแพง ใบ 1,900 พี่น้องเอ้ย หาเงินค่าแรงผมยัง 3 เดือน 4 เดือนก็จักสิได้หรือบ่แหละพี่น้อง แต่ว่าสำหรับคนแบบมักเครื่องเสียงอะนะ ก็ซื้อได้อะนะ ผู้ใดมีเงินมีคำอะนะ อันเฮาน่ะบ่มีเงินบ่มีคำนะพี่น้อง เฮาก็เลยบ่ได้ แต่ได้แต่เป็นช่างนั่นแหละครับ ได้แต่เป็นช่างในห้างนั่นแหละ พี่น้องอยากได้ก็ติดต่อมาได้ครับ หรือว่าสิติดต่อผ่านแฟนเพจ AS Power Tech ก็ได้ หรือสิติดต่อผ่านผมก็ได้ คันติดต่อผ่านผมอะ ห่วย เว้าถืกใจพ่อค้าก็ราคามันก็สิลดได้พี่น้องเอ้ย เว้าถืกใจพ่อค้านี่ราคาลดได้ ตัวนี้ 12 RCF หาใช้บ่ได้พี่น้อง หลายแฮง เบิ่งทางในน่ะเบิ่ง ป๊า มื้อนี้แดดแฮงอีหลี แสงก็เลยส่องเข้ามาได้ มื้อนี้สิพาไล่เบิ่งทุกรุ่นเลยมื้อนี้นะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย พาไหลเบิ่งทุกรุ่นเลย นี่ตู้ AL นี่ตู้ AL ตัวนี้เห็นบ่12ไลอาเล่ AL พอดลมข้างเห็นบ่พอดลมคู ปากเก้าคือว่าเขาสิเอิ้นว่าปากไผ่ซอสก็ได้นี่เห็นบ่ดอกนี่ก็เป็นดอก12หลายแฮง เบิ่ง มีแหลกไม้แหลกหยังมีเบิดได้นี่เสียงกลางแต่ว่ามาล็อตก่อนนี่บ่ได้บอกว่าถึง15รุ่นนั่นรุ่นนี้นะ รุ่นนี้มีหลายนี่ หลายแฮงนี่ตัวนี้ก็เป็น8นิ้ว2ดอกคือเก่า คือกันครับแต่ว่ามันเป็นรุ่นเก่านะ รุ่นที่ว่า นี่เห็นบ่รูปทรงตอนแรกกับตอนที่1กับตัวที่2นี่บ่คือกันได้พี่น้อง เบิ่งเห็นบ่ จังหวะมุมมันนี่เห็นบ่ มันสิปุ้งเด้แต่ว่าตัวนี้ก็เสียงอิ่มโตแบบเพาะดีคือกันตัวนี้8นิ้ว2ดอกเบิ่งพี่น้องหลายแฮงอะดิตัวนี้ก็เป็น PS 15นี่เห็นบ่ ตัวนี้เป็น PS 15โอ้ยบ่แม่นพี่น้องบ่แม่น PS 15มันเป็น M15 ปากเก้าเลยพี่น้องเอ้ยปากเก้าปากเก้า โอ้ยแสงหายเลยพี่น้องเอ้ยมันเริ่มมืดเบิดแล้วได้นี่ เบิ่งอันนี้ก็ ตู้แขน15นี่ตู้แขน15ไล่เล่ ตู้แขน15ไล่เล่แต่ว่าเป็นปากเก้าเนี่ย ปากเก้าข้อนิ้ว จะมีทางร้านเฮาก็จะมีข้อนิ้วหรือว่า <coughs> ข้อนิ้วหรือว่าข้อนิ้วครึ่งก็มีคือกันพี่น้องหลายแฮงอันนี้ได้บ่แม่นว่าเว้าตัวได้นี่พี่น้อง เบิ่ง ตู้แขนน่ะขึ้นมาแบบที่ละ30-40ผู้ไหนบ่ได้แม่นว่าขึ้นมาหน่อยๆได้นี่ นี่ ราคาก็บ่แพงพี่น้องเอ้ย AS นี่ใบละ 2,900 พี่น้องบ่แพงตู้เปล่านี่พร้อมอะไรหยังครบใบ 2,900 งามๆเลยตัวนี้ใบ2,800ตัวนี้ พร้อมอะไรพร้อมตะแกรงอิหยังตะแกรงก็เป็นตะแกรงน้ำเข่าพี่น้องสีเนียนกิ๊บพู้นแหล้ว ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดพู้นแหล้ว สีนั่นเขาเฮ็ดมาดีนะงานนอก ป๊าด ย่องบ่ได้เว้า เบิ่งพี่น้องอันนี้ก็โอ้ยมันมืดแฮงดีพี่น้องเอ้ยเบิ่ง อยากถ่ายให้เบิ่งกันตู้แขนไล่เล่10นิ้วคือกันเนี่ยตัวนี้ ปากเก้า เสียงนี่ก็โอ้ยดีเพราะว่าตั้งช่วงหลังเฮ็ดบีบให้เสียงมันดีนะโอ้ยเป็นไงพี่น้องเดี๋ยวต้องถอยออกมาน่ะ มันเข้าไปหลายเสียงมันสิเลิกเห็นบ่นี่นี่นี่ตัวนี้ตัวนี้ ตัวนี้10นิ้ว ไล่เล่10นิ้ว มีไฟบ่นี่อันนี้ก็จะเป็นสร้างที่ว่าพ่นตู้เสียงกลางนะครับ เข้าไปทางในนะโอ้ยบางเนี่ย โสดครับติดต่อได้เลยไว้ผมเคยพาทัวร์แล้วข้างในแต่จะเข้ามาอีกรอบนึง <laughs> เบิ้งหลายแห่งนี้เลยเบิ้ง เบสมีหลาย15 12 10นิ้วมีเบิร์ดนี่พี่น้องเอ้ย เบิ้งเด้อหน้าตาสร้างกันสนใจติดต่อได้โสดคือกัน สดสด อันนี้ก็เป็นเบสที่ว่าเสียงดีที่ผมเคยแนะนำไปเลยครับ เป็นนี่เบสตัวนี้มันสิเป็นเบสนุ่มลอยเด้นี่เห็นบ่ ตัวนี้เป็น4 pot นุ่มลอย เหมาะกับงานกลางแจ้งเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งนี่ ช่างเขาก็สิมาเช็คเพราะว่ามื้อนี้ลูกค้าก็สิเหมาตู้คอลัมน์ไปแล้วนะนี่20 ใบมื้อนี้จัดเมื่อยแห้งเลยพี่น้องเอ้ยออกมาเพราะว่ามุมมันมืดแห้งข้างในนะมุมมันมืดแห้ง ต้องเขาออกมาข้างนอกมันจะได้มีแสง โอ้ย หน้าเอื้อนแล้วจบช่วงนี้จะได้จบคลิปแล้วพี่น้องเอ้ย เป็นเอื้อนเนี่ยไปลื้อตู้ทั้งในข้างสต็อกมาขายเลยพี่น้องสนใจก็ถามผมได้เด้อราคามันเป็นเท่าไหร่อะนะพี่น้องเบิ่งนี่ ตู้ที่ว่ามาขึ้นไว้อะนะ สิมาทุมาคัดมาถูมาแต้มมาโป้มันน่ะนะพี่น้องเบิ่ง ตัวนี้กะเบิ่ง ตัวนี้เป็นตู้ VSL เด้อพี่น้องเด้อ ตู้ VSL ตัวนี้ใบ พร้อมราคากับบ่แพงพี่น้องเอ้ยตัวนี้ตะแกรงอิหยังสุดอะไรครบนี่ใบ2,600นี่ ส่งพร้อมส่งเลยพี่น้องเอ้ย ถ้าผู้ใดสนใจก็พร้อมส่งนี่เบิ่ง พอดไว้งามแฮงพี่น้องเอ้ย ไม้เฮ็ดตู้ก็มีแต่ไม้ภูเขาแท้เบิดเด้อพี่น้องเบิ่ง
ตอนแรกก็ว่าสิกลับแหล้วพี่น้องเอ้ยตอนแรกก็ว่าสิกลับแล้วว่าข้อยว่าสิกลับแล้วแต่ว่าโอ้ยว่าจังหวะที่แบบว่าช่างเฮาพอดีเพิ่นเอาตู้มาขัดพอดีนะก็เลยถ่ายมาฝากพี่น้องหั้นนะเผื่อพี่น้องอยากเบิ่งอะตัวนี้คือเป็นตู้ VSL เด้อครับตัวนี้เด้อเป็นตู้ VSL ตู้คางหมูนะผมก็เป่าของอยู่พุ่นแหล้วพุวิทพุวิทพุ่นแล้วสิเอาตู้ค้างสต็อกไปขายนะขายกินหมูกระทะดอกพี่น้อง ขายกินหมูกระทะเบิ่งแต่ละใบเพื่อเฮาสิแล้วพี่น้องเฮาต้องมาคัดมาถูลบเหลี่ยมมันจังหวะ เหลี่ยมลบเหลี่ยมอีหยังมันหลายๆอย่างพี่น้องเอ้ยซื้อเขาแล้วมันดีพี่น้องบ่ต้องซื้อแบบไม้อะไรอิหยังมาเฮ็ดเองพี่น้องมันแพงพี่น้อง ไม้ก็แพงแล้วเบิ่งเพื่อสิเฮ็ดแล้วนี่ ต้องคัดต้องนี่ต้องถูมันนี่ครับโอ้ยตัวนี้ก็ตู้เปล่าเด้อครับพี่น้องเด้อตู้เปล่าอัน8 นิ้ว RCF ตัวนี้ดอกเดียวตัวนี้เสียงดีแฮงราคาก็น่ารักน่ารักครับใบละ ตู้เปล่านี่ใบละ1,250 บาทมั้งครับตัวนี้เนี่ยแม่นใบ1,250 บาทพี่น้องเอ้ยเบิ่งช่างเขาก็สูบบุหรี่อยู่แต่ก็พี่น้องเอ้ยบ่แนะนำเด้อเยาวชนก็บ่แนะนำเด้อ บ่แนะนำเด้สูบยานี่บ่มันบ่ดีต่อร่างกายเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งโป้ก็มาถึงขั้นตอนโป้พี่น้อง เพื่อสิแล้วได้แต่ละใบได้พี่น้องเอ้ยมันเป็น2-3 นาทีบ่ได้แต่ว่าข่อยตัดมันออกหั้นนะพี่น้องข่อยตัดมันออกให้มันเหลืออยู่ประมาณนั้น วินิดหน่อยนะพี่น้องเขาต้องริ้วให้มันไวนะจังนั้นพี่น้องเบิ่งว่าโอ้ยน่าเบื่อว่าซั่นพี่น้อง ยันพี่น้องเบิ่งว่าน่าเบื่อโอ้ยว่าอีหยังว่าคือยืดคือยาวแท้ว่าเบิ่งนั่นจบหั้นนะพี่น้องก็เลยอัดมาให้พี่น้องเบิ่งก็ริ้วให้มันไวนะพี่น้องโอ้ยแบบมันงามๆแบบนี้เลยพี่น้องเอ้ยเพื่อสิเฮ็ดมาได้แต่ละคลิปแต่ละหยังก็มันยากเลยพี่น้องเบิ่งเบิ่งเพื่อเฮาสิเจียเฮาสิโป้ได้พี่น้องมันบ่แม่นเรื่องง่ายๆพี่น้องเอ้ยซื้อเขาเถาะซื้อเขาเถาะ แม่นพี่น้องเอ้ย เฮาเฮ็ดเอง บางเทื่อลมออกซ้ายออกขวาพี่น้องเอ้ย มันลำบากอีหลีเด้พี่น้อง อาจสิมีเสียงรบกวนเข้านี่เด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าห้องแถวนะพี่น้อง รถมันก็ต้องกายกันเป็นธรรมดานะพี่น้อง มอเตอร์ไซค์อีหยังนี่นะ ภาษากลางในกรุงในเมืองกันนะ เขาสิว่ามอเตอร์ไซค์จักรยานยนต์นี่นะ บ้านเฮาก็เขาเอิ้นมอเตอร์ไซค์อะนะพี่น้อง ประมาณนั้นนะ ป๊า กล้องยังบ่ซูมมาแต่หน้าช่างแท้พะนะ คิดว่าหล่อแต่ป๊า ช่างผมหล่อแน่ๆ ปากชมพูอองตองอยู่เลยพี่น้องเอ้ย เบิ่ง เฮ็ดตู้นี่เพื่อสิแล้วแต่ละใบพี่น้องเอ้ย เบิ่งเนี่ย ตัวนี้แฮงโดนพี่น้องเอ้ย ตัวนี้เป็นตู้คางหมู VSL เด้อครับ ตัวนี้ตู้เปล่าพร้อมอะไหล่ดอกอีหยัง เอ้ย พร้อมอะไหล่ตะแกรง งานนำเข้า อะไหล่สุดแขนไปเลยครับ ตู้เปล่าตกอยู่ที่ใบละ 2,600 พี่น้องเอ้ย ใบละ 2,600 พี่น้อง ป๊าด จังหวะนี้น้าผมเข้ามา ป๊าด อยากมีส่วนร่วมอยู่ในคลิปว่าซั่น ผมก็จัดให้สโลว์ให้เลย สโลว์โมชั่นเลยจังหวะนั้นนะ ป๊าด พี่น้องเบิ่งนี่ นี่ นี่ โอ้ย โรงงานข่อยนี่ เฮ็ดเพื่อสิมีโอกาสได้เข้าอะพี่น้อง เพื่อสิได้ติดรถไปเอาตู้นำน้ามานะพี่น้อง ประมาณนี้แหละ เฮาก็ต้องเฮ็ดงาน แต่ว่าบ่ได้เฮ็ดงานเด้ เพราะว่าไปก็ยืนถ่ายว่าซั่น บ่ได้เฮ็ดงานเลยว่า จังหวะนี้แหละพี่น้องเอ้ย คือว่าแหละครับพี่น้อง แต่ว่าราคามันก็สูงๆ เนี่ยครับ แต่ว่าก็การเล่นเครื่องเสียงเนี่ยเด้อพี่น้อง ข้อยสิแนะนำเด้อ ข้อยก็บ่แม่นว่าสิเก่งเรื่องนี้ดอก แต่ก็สิขอแนะนำนิดๆ หน่อยๆ พี่น้องเอ้ย เล่นเครื่องเสียงเนี่ยบ่จำเป็นต้องแบบว่าซื้อแบบว่าหนักๆ ตอนแรกดอกพี่น้อง ค่อยเป็นค่อยไปพี่น้องเอ้ย ค่อยเป็นค่อยไป คลิปนี้เฮาก็คือสิจบกันเพียงเท่านี้แหละพี่น้องเอ้ย ขอตัวลากันไปก่อนเด้อ แหม ยิ้มหวานๆ ใส่กล้องอีก ช่างเฮา